ลืองกำลังดีนะคะ เหลืองกำลังดีนะคะ นี่นะคะ หมูหมู แบ่งหมูก่อน <laughs> น่าเกลียดมากเลยยายเก๋ แบ่งหมูก่อน <laughs> แบ่งหมูกัน เออ เมื่อกี้คนต่างชาติมาเขากินหมูได้ไหมเนาะเราก็ เอ็มฮัตสันน่ะ ว่าเมนยังเนี่ยเขากินหมูได้เปล่าไม่รู้ <laughs> Thank you thank you so much I love you นะคะ นี่ เสร็จแล้ว โอ้ย จะเอาขึ้นเนี่ยก็ลงไปอย่างนั้น นี่นะคะ Thank you thank you so much I love you หมูอ่ะมันโดนมันโดนแป๊บเดียวก็สุกขนมปังแป๊บเดียวก็สุก แต่ให้มันเหลือง น้ำมันไม่เติมใหม่แล้วเพราะว่ามันจะเราจะเราจะหยุดแล้วไง เราจะหยุด เพราะมันหมดแล้ว นี่ เดี๋ยววางเรียงให้สวยๆหน่อย วางเรียงให้สวยๆหน่อย <laughs> บิ๊กโบบอกนี่พี่เก๋สวยแล้วนะเนี่ย สวยแล้วใช่ไหมโอ้ยตายแล้ว ตายแล้วจะเป็นนิโกจริงๆนะน้ำมันหมด <laughs> ว่าจะไม่เติม อีกนิดนึง ว่าจะไม่เติมน้ำมัน น้ำมันหมด นี่นะคะ ทำง่ายๆนะคะ เดี๋ยวนะคะน้องเอส น้องเอสบอกว่าไม่ไม่อยู่แล้วพี่เก๋หนูไปละ บิ๊กโบขายสามแผ่นสองร้อยไปเลยพี่เก๋ <laughs> ขอบคุณนะคะบิ๊กโบ <laughs> thank you thank you เดี๋ยวพี่เก๋ก็หมดแล้วเนี่ย เหลืออีกสองแผ่น ตามสบายเลยนะคะ <laughs> บิ๊กโบบอกโอ๊ยพี่เก๋ <laughs> ไม่แล้วนะบิ๊กโบ <laughs> โอ้ยเรียกไม่ถูกแล้วเนี่ย หลีไฟมันก็ไม่ได้เนาะเป็นนิโกจริงแหละน้องโบ <laughs> บิ๊กโบเอ้ย เป็นนิโกแล้วเนี่ย เป็นนิโกแล้ว อืม <laughs> Thank you so much นะคะ Hello hello my friend นี่ ชิ้นนี้ถึงจะสวย เติมน้ำมันลงไปหน่อยมันก็จะจะได้อยู่ นี่ ชิ้นสุดท้ายนะคะ ชิ้นสุดท้ายแฟนหล่อนะคะ แฟนหล่อ <laughs> ชิ้นสุดท้ายแฟนหล่อนะคะ มา จัดหน่อย จัดหน่อย จัดไปก็ไม่สวย ไม่ช่วยอะไรขึ้นมาเลย อืม ขอบคุณหลาย ๆ นะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟนะคะ ที่อยู่ข้างบนแล้วก็ที่ลงมาข้างล่างนะคะ นี่นะคะ หมู ขนมปังหน้าหมูนะคะ หน้าหมู อุ้ยสีน่ากินไหมอันนี้น่ากินนะเนี่ย อันนี้เหลืองไปหน่อย ไม่ใช่เหลืองไหม้ไปหน่อย เอาแอบไว้ข้างหลังก่อนน้องบิ๊กโบเดี๋ยวบอก <laughs> เดี๋ยวบิ๊กโบเห็น กินก็ไม่ได้นะเนี่ย ตอนนี้มันร้อน ไอ้ข้างบนน่ะมันร้อน ไอ้ข้างล่างมันเย็น นี่ เห็นไหม สวย สวยงามน่ากินมาก beautiful beautiful yummy yummy beautiful อืม นี่ สวยสวยสวย เสร็จ เป็นอันเสร็จ เป็นอันเสร็จ ล้างมือแป๊บ เป็นอันเสร็จนะคะ Thank you so much I love you นะคะ